NANA Teedin วิวสวยสวัสดีค่ะ ที่ดินสวยราคาจับต้องได้มีที่นี่ค่ะ
ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ที่ดินมีลักษณะเป็นที่นานะคะ อยู่ในหมู่บ้านบ่อปลาทอง ที่นาแปลงนี้มีความอุดมสมบูรณ์ สามารถทำการเกษตรได้ เนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่ 5 ไร่ 1 งาน 65 ตารางวา ราคาพิเศษเพียงแค่ไร่ละ 300,000 บาทเท่านั้น และพิเศษกว่านั้นถ้าซื้อในราคายกแปลงเพียงแค่ 1,500,000 บาท พร้อมฟรีค่าโอนค่ะ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้คือมีทัศนียภาพที่สวยงามมากๆ มีวิวภูเขาล้อมรอบ มีเพื่อนบ้านข้างเคียง และที่นาไม่ไกลจากถนนสาธารณะมากนัก ห่างประมาณแค่100 เมตรเท่านั้น ส่วนข้อด้อยของที่ดินแปลงนี้คือ เป็นพื้นที่ตาบอดค่ะ เหมาะสำหรับทำการเกษตร ทำไร่ทำนา แต่ถ้าท่านใดต้องการทำที่อยู่อาศัย ทำบ้านพักตากอากาศ สามารถเจรจากับพื้นที่ข้างเคียงเพื่อแบ่งขอซื้อที่ดินจากเขาได้ค่ะ อาจจะเป็นการเจรจาขอซื้อทางเข้าเพียงแค่ 3-4 เมตรเท่านั้น เพื่อให้มีทางให้รถเข้ามาในที่ดินของเราได้ค่ะ หรือบางท่านอาจจะซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้นะคะ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยถือว่าราคาถูก ในอนาคตที่ดินมีราคาปรับขึ้นแน่นอนค่ะ ถ้าเราเจรจาขอซื้อทางเข้าที่ดินได้ แปลงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีแปลงหนึ่งเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ